ไหนวะไหนวะเซนมนมอืม ถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
วันนี้เราจะมาเล่นเซตของไอ้ปาล์มกันนะครับ ไอ้ปาล์มเขาอุตส่าห์ซื้อให้ตอนเป็นวันเกิดผมนะ เราเรา
สเตรงใช่ไหมขอทดสอบหน่อย
เราจะมาลองดูว่าเซตนี้มันเป็นเอ่อศักดิ์สิทธิ์ไหมทำให้เราชนะได้หรือไม่
มันจะได้ผลหรือไม่
ไป
มันจะได้ผลหรือไม่เพราะมันเป็นเซตเริ่มแรกทั้งนั้น สเตรง อีกต่างหาก
อุ้ยเฮีย
ไอ้หมอนี่มึงมาอีกแล้ว
มึงรอกูที่เดิมตรงนั้นแหละ
อุ้ยอุ้ย
ยิงมันดิยิงมันยิงมัน
อุ้ยไอ้ไฟนรกเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮียเอ้ย
หมอนี่นี่นี่ ไม่เอาเหรอ
กูขึ้นไปเอาเลือด
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง ไอ้กลางไอ้กลาง
ไปจัดการ เฮียแล้ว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 
เชเดอร์ ฮันเตอร์เอ็กซ์ อ้าวเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยกดเลยกด
แหมกดทันเว้ย พ่อมึงไงไอ้เหี้ย
อุน
เฮ้ยมีเซนที่ป่ะไม่มี ไปเอาเลย
คาซี่เขาเรียกแล้ว
แง่ ไอ้เหี้ยขี่มาขี่มาแต่ไกลเลยไอ้สัตว์
เชี่ย เอา เชี่ยตะเขา
ไม่เป็นไรเว้ย รอเลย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 เออ
เด็กไทยสมัยนี้นี่ใช้ไม่ได้จริง
เออย้ายไม่ได้จริงๆแหม
ตามตาม
ไอ้ไทยสมัยนี้ใช้ไม่ได้เลยจริงๆนะแม่
เล่นกากชิบหายเลยนะ
โอ๊ยโอ๊ยเลยกากพ่อมึงจะล่อหัวกูแล้ว
โอ้พี่แกพุ่งมาอีกแล้ว เด็กไทย
มึง
เฮ้ย
มึงพุ่งเข้ามามึงก็รู้ว่ามีเฮฟวี่ไอ้เหี้ย ใช้สมองตัวไหนคิดไว้ล่ะ
โอ้ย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 
เฮ้ยบอเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮฟวี่ รอกูด้วย
เออ
คุยอะไรสัตว์
ขายสเกาขายสเกาขายสเกา
กูรอตรงท่อมึง
ฆ่ามันให้ตาย
มึงมึงลงมาแล้วกันกูรออยู่ตรงท่อ ลงมาดิ อยู่ดิ แซนด์วิชหน่อยแซนด์วิชแซนด์วิชแซนด์วิช
ไอ้ แซนด์วิชแซนด์วิช เอ้า
เสียไปสองคดีแล้วเร็ว
ไอ้เอาใหญ่จุงนะอืม เดี๋ยวปืนเดี๋ยวอัดตูด
โอ้ย
ไอ้ตูดมึง
โอ้ย เด็กไทยสมัยนี้
อุ้ย
จัดการเลย
เว้ยเลย
แซนด์วิชแซนด์วิช
ใส่วิทอูเบอร์เอาไป อย่ามาอีกนะไอ้สเกลเวน ไอ้สเกลเกย์เอ้ยไอ้สเกลไก่
ตะเกากาย
อย่ามาอีกนะ
เฮียกูระแวงมันมากที่สุดแล้วไอ้สัตว์เล่นเล่นเก่งชิบหายเลย
เอ้า ใครเอาไปวะเฝ้าไว้ก็ได้
เอา
งั้นเราเฝ้าไว้รอมันเกิดใหม่โอ้ดีไอ้ โอ้ ก็รีเวนหมดเลย
เลิศ ห่วยเฮีย
นี่นะครับนี่นะครับเซตไอ้ปาล์มพาซวยนะครับ
เจอป่าบาด้วยอ่ะ